ดูตู้นะไล่ทีละตู้เลยนะครับ ว่าตู้ patch Comodo เนี่ย ใช้กี่เหรียญมีอะไรบ้างเนาะเห็นหลายคนก็อยากจะรู้นะฮะก็ฝากไลค์ฝากแชร์ subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากอ่ะไปดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตู้อุปกรณ์เหรียญ MVP นะครับจาก 1,800 เหรียญเหรียญ MVP ตอนนี้ patch 110 เป็น 3,000 เหรียญ มีอาวุธที่เป็น patch level 100เพิ่มขึ้นเนาะที่มีอยู่ในตู้พวกของเลเวล100อ่ะนะครับบอสเลเวล100อย่างเช่น Time Holder นะครับ คิเมล่า Mistelstein ใช่ไหมแล้วก็ Morlock เนี่ยก็จะอยู่ในตู้นะครับ แล้วก็มินิ นะครับตู้สุ่มมินิคือประดับ ก็จะมีเหมือนเดิมนะคิเมล่า Mistelstein นะจะอยู่ในตู้เลเวล100เหรียญใช้สุ่ม 2,000 เหรียญ นะครับ 2,000 เหรียญจาก 1,500 เหรียญใช่ไหมเป็น 2,000 เหรียญเพิ่มมา 500 เหรียญนะครับอ่ะโอเคเนาะประมาณนี้ตู้หมุนอ่ะเป็นตู้เลเวล110ว่าใช้กี่เหรียญตู้เลเวล110นะครับมาฮะใช้เหรียญกาชาทั้งหมด 2,400 เหรียญนะครับ เยอะกว่าเดิมอีก จาก 1,800 เป็น 2,400 ส่วนเหรียญตู้ Headgear นะครับ Headgear ก็ 5,000 เหรียญ นะครับ มีอะไรเพิ่มเข้ามาที่เรารู้กันอ่ะคือง่ายๆเลยเพื่อนๆสรุปง่ายๆเลยตู้หมุนกาชาเนี่ย มันจะตาม patch เรา1 patch patch ปัจจุบัน1 patch แค่นี้จบง่ายๆแต่เหรียญมันจะเพิ่มขึ้น บางตู้อย่างตู้ Headgear เนี่ย ใช้เหรียญเท่าเดิมก็คือ 5,000 เหรียญ เนาะแต่มีตัว Time Holder มา โอเคปะHeadgear นะก็คือ Morlock อะ Time Holder ก็คือ2ชิ้นนี้ที่เพิ่มเข้ามาหมวก Morlock กับตา Time Holder ใช่ไหม ส่วนมินินะครับใช้ 2,000 เหรียญเท่าเดิม นะฮะ ก็มีอะไรที่เพิ่มเข้ามาในตู้มินิ Headgear ก็คืออันนี้ของ Mistelstein กับผ้าปิดตาของคิเมล่า ฉะนั้น 2,000 เหรียญนะใช้เท่าเดิมนะครับใช้เท่าเดิมเนาะตู้ Headgear ใช้เท่าเดิมหมดทุกตู้ทุกตู้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากได้ผ้าปิดตาใครที่อยากได้แว่นตา Time Holder เนี่ยรอ patch หน้า เราค่อยมาหมุนก็ได้ใช้เหรียญเท่าเดิม 2,000 เหรียญเหรียญตู้วาคิลี่ก็คือดัน instant เนาะ dungeon รายวัน นะครับก็มีหมวกอะไรที่เพิ่มเข้ามาครับก็คือโอดุกนั่นเองเนาะ หมวกโอดุกก็คือ patch 100ดันเลเวล98ก็จะมาอยู่ใน patch 110อยู่ในตู้แค่นั้นเองเพิ่มมาใบเดียวคือตัวนี้ที่ถามผมอะว่ามีหมวก2รูเพิ่มไหมมีเพิ่ม แต่มันเป็นส่วนหัวนะการ์ดครับปะการ์ดละนับการ์ดเนี่ยเท่าเดิมหมดจะมีตู้เพิ่มเข้ามาอีก1ตู้นะครับก็คือตู้การ์ด patch 110ตู้เลเวล100เรามันจะ600เหรียญใช่ไหมทีเนี้ยมันก็จะเพิ่มอีกตู้หนึ่งมาเป็นตู้การ์ด960เหรียญเพิ่มมา360เหรียญ ก็จะเป็นการ์ด patch 110หมดทุกใบนะทั้งดุ้นนะทุกใบเลยในนี้เป็น การ์ด110ส่วน MVP ใช้ 4,380 เหรียญเหรียญก็จะมีการ์ด patch 100อยู่ในตู้110ยังไม่มีเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมนะพวกของบอสอ่ะมันจะตาม1 patch จำง่ายๆแค่นี้พอแล้วกันนะมินิ 4,380 เหรียญก็จะเป็นการ์ดคีเบล่ากับมิสเทลสเตนอยู่ในตู้เซิร์ฟซี 3,000 เหรียญใช่ไหมโอเคเพิ่มมา 1,380 เหรียญ เยอะมากๆนะแล้วก็วา เป็น 4,380 เหรียญเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการ์ดโอดุกเพิ่มเข้ามาอยู่ในตู้อ่ะทีนี้ผมแนะนำตู้นี้ก่อน ตู้เนี้ย เซต110ผมรีวิวไปแล้วถ้าใครเล่นสาย skill นะผมจะบอกด้วยว่าคนที่เหมาะสมนะคืออ่านแล้วเอฟเฟกต์110ผมแค่อ่านแล้วนะยังไม่ได้ลองใช้เพราะผม ไม่มีตัวนะแต่ผมแค่อ่านเนี่ยผมบอกเลยว่าเดือดมากๆนี่ฮะเจอละ1ตัว ผ้าปิดตาหลอดเซอร์เข็ดบัตรแบ็คครบเลยระดับพการอยู่นะตัวเนี้ย ใส่เซ็ตขาวฟาร์มเห็นไหม ฟาร์มล่าบอสด้วยผมเชื่อเซตนี้แหละใส่ทาริสเฮดด้วย น่ะนี่วิสาด นี่ไงวิสาดประดับอินสองข้างใส่แบบปกติเลยเอ็มเพนใช่ปะ ทาริสสีม่วงอ่ะใช่ไหมเอ็มเพนเอ็มบวกเอ็มเพนเปอร์เซ็นต์ เซต110 110เซตเอฟเฟกเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วจริงๆมันมีคลิป Comodo แล้วนะผมรีวิวในคลิปนั้นไปแล้วลองไปดูได้ในต้น stream ต้นคลิปเลย ผมรีวิว patch Comodo ไปสิ่งที่เราน่ารู้และควรรู้ไปแล้วนะครับแต่นี้มารีวิวตู้กาชาให้เพราะมันจะเข้ามาแล้วนะฮะก็เอาง่ายๆเลยเซต110เนี่ยนะครับ ทุกๆครั้งที่เราใช้ skill นะครับมีโอกาส 60% ที่จะเพิ่มนะครับ Final Damage Bonus 10% นาน 15 วิ stack ได้หมด 3 ครั้ง ฉะนั้นสูงสุดคือ 30% เยอะกว่าเซตฟ้าอีกนะครับเมื่อครบ3 stack มันจะเอา3 stack นี้ล้างออกหมดแล้วจะเพิ่ม damage skill ครั้งต่อไป 120% นะครับ 120% นี่คือประมาณเท่ากับอีกนิดนึงใช่ไหม 120% เนี่ยคือเท่ากับอีกนิดนึงฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับใครเซต110เหมาะกับใครมันไม่ได้เหมาะทุกอาชีพนะ110เหมาะกับอาชีพที่ใช้ skill จบเลยแค่นี้ง่ายๆก็อย่างเช่นอะไรครับ Nighthawk ได้ไหม Wizard Wizard ได้นะ Wizard ใช้ skill เยอะๆเนี่ยยิ่ง spam skill มันยิ่งมีโอกาสติด แล้วมันติดผมว่า 60% เป็นอะไรที่เยอะมากๆนะเปอร์เซ็นต์ 60% เนี่ย อะไรอีกใช่ไหม จริงๆไม่อยากจะพูดอาชีพนี้เลยนะ แต่ก็ต้องพูด Monk combo ที่ผมเล่นอยู่แล้วก็แอด ได้ทั้งมีด skill แล้วก็แอด Sonic Bow ต่อไป headgear อ่ะ ผ้าปิดตามีอยู่ในตู้แล้วใช้เหรียญเท่าเดิม 2,000 เหรียญฉะนั้น ใครที่มีเหรียญมินิไว้แล้วไม่รู้ว่าจะเอาเหรียญมินิไปทำอะไรก็ดองไว้ก็ได้ อันนี้แนะนำนะ เพราะว่าตู้นี้มาผมบอกเลยเหรียญมินิหมดตลาด 1,000,000% เฉพาะเซิร์ฟเวอร์เดือดๆนะแล้วก็เหรียญวาคิลี่ครับ น่าจะเหมือนเดิมไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับมีเพิ่มเข้ามาคือตัวหมวกของโอดุกโอบารอน ใช่ไหมสองรูมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรใช่ไหมส่วนใหญ่คนก็จะมีหมวกสองรูอยู่แล้วในส่วนหัวส่วนบนอ่ะไม่ค่อยมีประโยชน์ฉะนั้น ผมแนะนำอย่างนี้ถ้าใคร ไหว <laughs> ตอนนี้แนะนำให้พยายามหาบัตรแบ็คให้ได้ นะครับ บัตรแบ็คอ่ะพยายามหาให้ได้เลยนะครับมันคือที่สุดของที่สุดแล้วในตลาดกลางตอนนี้อ่ะผมไปดูให้ในส่วนปากเนี่ย มันก็ยังไม่มีอะไรมาแทนบัตรแบ็คเลยนะครับตั้งแต่ patch 100 110เนี่ยก็ยังคงเป็นบัตรแบ็คอยู่ดีที่ชนะเลิศนะฮะไม่มีอะไรมาแทนฉะนั้น ได้ก่อนมันก็ดีคือความน่าจะเป็นในตอนนี้มันไม่มีหมวกโอดุกเข้ามาในตู้ใช่ปะ บัตรแบ็คในตอนนี้มัน1ในเท่าไหร่1ใน7 1ใน7เนี่ยมัน 14% ถ้าเรารอ patch 110เข้ามามันจะเปลี่ยนเป็น1ใน8 14% เป็น 12.5% มันก็จะหายไปประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆใช่ไหมถ้าไม่ซีเรียสกับมันก็โอเคนะรอก็ได้แต่ถ้าใครไม่มี2รูส่วนหัวเลยนะคือยังไม่มีเลยพี่หมวกรูเดียวทั้งตัวเงี้ย ก็ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่ารอ patch หน้าเข้ามาก็ได้แล้วเผลอๆเราอาจจะได้หมวกอันนี้ก็ได้เอามาแบบใช้ได้เลย2รูเหมือนกันอ่ะเรื่องการ์ดนะครับใช้960เหรียญยังไงเหรียญ การ์ดเนี่ยไอเหรียญกาชาที่ใช้สุ่มการ์ดเนี่ยก็น่าจะขึ้นแน่นอน 1,000,000%อันนี้ผมว่าหนักกว่าทุกๆ patch เลย ผมว่า patch 110อ่ะการ์ด กาชาการ์ดน่าจะหนักที่สุดเพราะว่ามันเป็นตู้ใหม่ตู้แยกอ่ะคือคุณสุ่มตู้เนี้ย 1,000,000% เลยที่คุณจะได้การ์ดใหม่ๆอ่ะไม่มีการ์ดซ้ำอ่ะไม่ว่าจะเป็นเนอร์ลีสใช่ป่ะ พีโบ14ม็อบเตอร์ final คี7คีแดม14กากอย final คี14อยู่ในประดับใช่ไหมอันนี้สเต็มอะไรสเต็มเวิร์มป่ะอะไรสักอย่างนึงอ่ะบวกกันฟอสมันคือใบใหม่ 100% นะครับฝากไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งหน่อยนะ